เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ง่ายกว่าที่คิด การปรับเปลี่ยนอะไรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายดายเหมือนดีดนิ้ว แต่ก็ไม่ได้ยากเย็นจนทำไม่ได้ หากคุณมีความตั้งใจจริง ไม่ว่าสิ่งใดคุณก็สามารถทำได้ทั้งสิ้น แม้แต่การเปลี่ยนความคุ้นชินที่เคยทำมาตั้งแต่จำความได้ ก็ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ หากสิ่งที่เคยทำนั้นบั่นทอนคุณมาทั้งชีวิต ทำให้คุณไม่ไปไหนเสียที คงไม่ต้องบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนตั้งแต่วินาทีนี้ไป แม้การเปลี่ยนนั้นยากเย็นแสนเข็ญ และย่อมต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่สุดท้ายคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจ เริ่มจากรักตัวเองเสียก่อน คนที่บอกว่ารักคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนรัก พ่อแม่ ญาติญาติ หรือเพื่อนฝูง ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนที่รู้จักความรัก ตราบที่เขาไม่รู้จักรักตัวเอง เพราะคนที่รักตัวเองเป็น จึงจะสามารถรักคนอื่นได้อย่างสนิทใจและจริงใจ แต่โลกเราทุกวันนี้ใช่จะมีคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริงมากนัก หลายๆคนก็บอกว่ารักตัวเองแต่กลับทำลายตัวเองด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ปล่อยให้ตัวเองดูทรุดโทรมกระเซอะกระเซิง โดยอ้างว่าไม่มีเวลาต้องทำงาน นำเวลาที่ควรพักผ่อนไปเริงราตรีจนเสียสุขภาพ ปล่อยให้อดีตอันขมขื่นรุกรานจิตใจอยู่ตลอดเวลา จนไม่อาจก้าวเดินได้อีก ยอมทนให้คนอื่นด่าว่าโดยไม่โต้เถียงใดๆ ตำหนิตัวเองว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเขา เป็นพวกแอลกอฮอลิซึมจนเสียสุขภาพกายและใจ กินแต่ของอร่อยๆที่อุดมไปด้วยไขมันน้ำตาลและสารพิษ เอาเวลาส่วนใหญ่ไปคิดอาฆาตพยาบาทคนอื่น ดีแต่ไปช่วยคนอื่นจนไม่ได้ทำธุระของตัวเอง คุณคงเห็นแล้วว่าคนที่รักตัวเองเป็นควรจะเป็นคนที่รู้จักดูแลทั้งสุขภาพกายและจิตใจของตนให้ดีอยู่เสมอ ขณะที่ไม่ได้เห็นแก่ตัวเอาเปรียบคนอื่น หากคิดช่วยใครต้องคำนึงถึงแรงตนเองก่อน และบางทีคุณอาจเข้าข่ายไม่ค่อยรักตัวเองสักเท่าไหร่ ซึ่งหลายๆคนก็ประสบปัญหาเช่นกัน เพราะส่วนใหญ่เรามักจะสนใจสิ่งรอบตัวน้อยกว่าตัวเองเสมอ บ่อยครั้งที่เราปล่อยให้ปัจจัยภายนอกทำให้เราเบียดเบียนตัวเองโดยไม่รู้ตัว จนใครๆอาจมองว่าเขาเป็นคนดีมีน้ำใจ แต่หารู้ไม่ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ค่อยมีความสุขนัก อย่าลืมว่าเมื่อคุณสามารถรักตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้ว คุณจะไม่รู้สึกกระดากเลยที่จะพูดว่ารักใครต่อใคร เพราะคุณรู้แล้วว่าความรักคืออะไร ดังนั้นคุณต้องเริ่มต้นด้วยการรักตัวเองให้เป็นเสียก่อน เช่นทำสิ่งต่างๆ ดังนี้ ปรับโฉมตัวเองให้ดูสดใสยิ่งขึ้น นานเท่าไรแล้วที่คุณไม่เข้าร้านเสริมสวย โยนอดีตที่เคยทำให้เจ็บปวดทิ้งไป ตอนนี้ก็มีแต่ปัจจุบันและอนาคต หัดปฏิเสธคนอื่นบ้างก็ไม่เสียหาย หากคุณต้องฝืนใจจนเกินไป การเป็นตัวของตัวเองอาจทำให้คนบางคนไม่ชอบ แต่ถ้าคุณชอบก็เพียงพอแล้ว และเชื่อเถอะว่าคุณไม่มีทางทำให้ทุกคนพอใจคุณได้ หยุดเหมือนคนอื่นเสียที เป็นตัวของตัวเองนะดีแล้ว บอกตัวเองเสมอว่าคุณเป็นคนดีมีคุณค่าคนหนึ่ง คุณจึงไม่ควรเป็นที่รองรับอารมณ์ของใคร ลองจัดตารางปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตด้านใดด้านหนึ่ง เช่น อาหารการกิน เพื่อให้คุณได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ปลอดสารพิษ และเป็นอาหารที่บำรุงสุขภาพจริงๆ ซึ่งช่วยฝึกวินัยให้คุณด้วย วันเกิดของคุณอย่าลืมเป็นอันขาด ต่อให้มีใครเขาสนใจใยดี คุณก็ควรมอบของขวัญให้ตัวเองทุกปี ซึ่งเป็นอะไรก็ได้ที่คุณชอบหรืออยากได้มานาน ของสิ่งนี้อาจจะได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ นับแรมเดือน จึงทำให้คุณรู้สึกว่าคุณค่าของสิ่งนี้มากมายเหลือเกิน และการมอบของขวัญวันเกิดให้ตัวเองทำให้คุณไม่หลงลืมความสำคัญของตัวเอง อย่างน้อยๆ ครั้งหนึ่งในแต่ละปีที่คุณจะได้สิ่งที่ต้องการจริงๆ สปอยตัวเองหน่อยก็ไม่เสียหาย การนั่งสมาธิทำให้คุณรู้สึกสงบลง เมื่อคุณรู้สึกไม่ดีต่อตนเองและผู้อื่น การนั่งสมาธิสงบจิตใจจะทำให้คุณไม่ฟุ้งซ่าน มีสติจดจ่ออยู่แค่ลมหายใจเข้าออก เรื่องที่ทำให้โกรธจนแทบประหลอดแตกก็จะค่อยๆคลายลง จนในที่สุดคุณอาจหัวเราะให้กับมันได้ การที่คุณติดอบายมุขเช่นการพนัน บุหรี่ แอลกอฮอล์ ยาเสพติดอื่นๆ ล้วนบั่นทอนสุขภาพทั้งกายและใจของคุณ ซึ่งความจริงคุณก็รู้ดีแต่ไม่อยากปรับเปลี่ยน แต่ลองคิดดูเถอะว่าเรื่องล่อตาล่อใจให้คุณลงหลุมนรกนี้ คุณยังปีนขึ้นมาไม่ได้ นับประสาอะไรกับสิ่งดีๆที่คุณอยากทำ อย่าว่าแต่คนอื่นจะเชื่อว่าคุณทำได้เลย แม้แต่ตัวเองก็อาจไม่แน่ใจด้วยซ้ำ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือตัดใจให้ได้อย่างเด็ดขาด บางคนอาจใช้วิธีหักดิบ บางคนก็เหมาะที่จะค่อยๆลดละเลิก แต่สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ อย่าดูฤกษ์ยาม อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าไม่ดีกับคุณขนาดนี้ คุณก็ต้องกำจัดมันเดี๋ยวนี้เลย ถ้าวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นน้อยลง คุณก็อาจมีเวลามาสนใจตัวเองให้มากกว่านี้ หลายๆคนชอบจุ้นจ้านกับชีวิตคนอื่น คอยสั่งสอนให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ เหมือนกับเป็นพ่อแม่ของเขา แต่พอเรื่องของตัวเองกลับปล่อยวางปล่อยให้เป็นไปตามกรรม ทั้งๆที่เขาก็พอจะแก้ไขให้ได้ดีขึ้น หากคุณอยากใช้ชีวิตดีขึ้น ก็ต้องปล่อยให้คนอื่นดูแลชีวิตเขาเอง แม้จะเป็นคนใกล้ชิดของคุณ ซึ่งคุณไม่อยากให้คลาดสายตา คุณก็จำเป็นต้องให้เขามีเวลาส่วนตัว ให้เขาได้หายใจบ้าง และเอาเวลาเหล่านั้นมาพิจารณาตัวเอง ว่าคุณขาดตกอะไรไป ยังมีอะไรที่สมควรแก้ไขอีกบ้าง หากทำได้ไม่เพียงแต่คุณจะรู้สึกถึงการพัฒนาตนเอง แต่ยังทำให้คนรอบตัวรู้สึกเป็นอิสระ เติบโตด้วยตัวของเขาเอง อย่าดูถูกความสามารถของตนเองเด็ดขาด หลายคนมักคิดว่าตนเองทำไม่ได้หรอก นั่นเพราะเขาไม่เคยทำ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะทำไม่ได้ หากคุณไม่ลองทำก่อน คุณก็ไม่มีทางรู้ และไม่สมควรฟันธงว่าทำไม่ได้เด็ดขาด บางทีพรสวรรค์อยู่ในตัวคุณมาตั้งแต่เกิด และรอให้คุณค้นพบมัน และถึงแม้พระเจ้าจะไม่ได้ประทานพรสวรรค์ให้คุณสักข้อ แต่สิ่งยิ่งใหญ่ในตัวคุณก็จะบันดาลให้คุณทำได้เอง หากคุณมีความตั้งใจจริง จึงไม่น่าแปลกใจที่ชาวนาชาวไร่ธรรมดาที่ไม่เคยเห็นความรู้หรือทักษะทางศิลปะมาก่อนจะสามารถวาดรูปที่ยิ่งใหญ่งดงามราวกับจิตรกรเอกดังเช่นมูลนิธิต่างๆของสมเด็จพระนางเจ้าซึ่งพระองค์ทรงอุปถัมภ์ให้ชาวนาชาวไร่ยากจนได้ฝึกฝีมือวาดรูปตั้งแต่เบื้องต้นจนสามารถพัฒนาทักษะกว้างไกลใครจะเชื่อว่าฝีมือขนาดนี้จะเป็นฝีมือของผู้ที่เคยจับเคียวเกี่ยวข้าวมาก่อนดังนั้นจึงแสดงให้เห็นว่าทักษะความรู้ทั้งหลายเราสามารถฝึกได้เรียนตามทันกันได้คุณจึงไม่ควรตัดโอกาสตัวเองซึ่งอาจทำให้คุณไปสู่สิ่งดีๆในชีวิตก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ง่ายกว่าที่คิดขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังพวกเราเล่าให้ฟังก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆที่เราจะมานำเสนออีกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขมีรอยยิ้มตลอดไปสวัสดีครับ